หากคุณอยากรู้จักพวกเขาและเธอให้มากกว่าที่เห็น เดินทางไปกับผมครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพวกเขาในมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
เตรียมตัวเดินทางไปกับคุณคิด คณชัย เบญจรงคกุล photographer หนุ่มสุดฮอต ผู้อยู่เบื้องหลังภาพถ่ายสุด exclusive ของเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ผู้ชายที่จะพาคุณไปค้นหาตัวตนที่แท้จริง ของเหล่าเซเลบริตี้และซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมากมาย ในมุมมองใหม่ๆ ผ่านเลนส์ของเขาที่จะทำให้คุณรู้ว่า นอกจากภาพเบื้องหน้าที่คุณเห็นนั้น จริง ๆ แล้ว Who are you คุณคือใคร ในภาพถ่ายของคุณคิด สำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ เขาคือนักธุรกิจหนุ่มสุดฮอต เจ้าของธุรกิจในเครือ เค พี เอ็น และเจ้าของตำแหน่ง Young Developer นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงของวงการอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทย ที่น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ เจ้าของธุรกิจมากกว่าหลายพันล้านบาท
ผนังตรงนี้ดูสวยดีนะครับ ดูเป็น texture แล้วก็ดูชอบไฟที่มันเป็นช่องๆครับ บวกกับเก้าอี้หนังสีน้ำตาลเนี่ย น่าจะสื่อความลุคเป็นผู้ชายดูเป็น gentleman's club ดูดูดีครับ ดูน่าจะเข้ากับพี่กรณ์ได้ดีครับ หนุ่มมาดเนี้ยบใจดีเป็นผู้ชายอบอุ่นเนี่ย เวลาอยู่กับลูกน้องเนี่ยเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ชอบคิดว่าผมสุภาพแต่จริงๆผมก็ไม่ได้สุภาพขนาดนั้นใช่
ไม่เลย ครับ เงยหน้าขึ้นมานิดเดียวครับ ชีวิตผมคือการถ่ายรูป portrait ผมรักและทุ่มเทให้กับมัน เพราะมันคืองานศิลปะที่ท้าทาย ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ทุกครั้ง ผมต้องเรียนรู้ทิศทางของแสง รู้จักอุปกรณ์ มองหา location และที่สำคัญที่สุด ผมต้องเข้าใจ mood อารมณ์ สีหน้า และแววตาที่แสดงออกมาจากแบบ เพราะมันคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนและอารมณ์ของภาพ
สนับสนุนโดย ใหม่ Toyota Fortuner เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปรับคุณคิดคณชัย photographer สุดฮอตของเรา เพื่อเดินทางไปพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มสุดหล่อ เจ้าของตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัท เค พี เอ็น และคือสุภาพบุรุษหนุ่มสุดเนียบ ที่ใครต่อใครให้ความสนใจในสังคมเซเลบริตี้มากที่สุด สรุปว่าเขาคือใคร ตามคุณคิดคณชัย ไปค้นหาตัวตนที่แท้จริงกันเลยครับ และ Toyota Fortuner คันนี้ก็ได้พาคุณคิดคณชัย photographer ของเรา เดินทางมาถึงที่นี่ครับ คุณกรณ์ ณรงค์เดช ทายาทคนเล็กของดรเกษม และคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช ลูกชายคนสุดท้องของตระกูลผู้สานต่อธุรกิจ สี่ ประเภทของครอบครัว ได้แก่ กลุ่มดนตรี เค พี เอ็น Music Academy การลงทุนธุรกิจต่างๆ ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น คาโกะโนยะ และ เค พี เอ็น Lifestyle ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พัฒนาที่ดิน ซึ่งรวมมูลค่าธุรกิจมากกว่าหลายพันล้านบาท ซึ่งปัจจุบันคุณกรณ์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท เค พี เอ็น Award จำกัด และ เค พี เอ็น Lifestyle ที่ส่งผลให้วันนี้ชื่อของเขาขึ้นแท่นเป็น Young Developer หนุ่มนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงของวงการอสังหาริมทรัพย์เมืองไทย ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ นี่แหละครับ ภาพทั้งหมดที่ทุกคนได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหน ตัวตนที่แท้จริงของเขาคืออะไร ติดตามและสัมผัสได้ใน Who Are You กรณ์ ณรงค์เดช
วันนี้ครับถูกยกให้เป็น Young Developer ที่น่าจับตามองที่สุดในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับอยากจะทราบว่ามีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษครับ
อะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จก็คือถ้าถ้าถ้าคิดเอาเองนะคือแบบว่าเวลาเรา
ครับ
develop คอนโดทุกโปรเจกต์เนี่ยคือแบบว่าเราก็ คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตัวเองนี่ที่หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนที่อยู่จริงๆเราอยากได้อะไรคือก็โชคดีตอนที่เรามีประสบการณ์แบบว่าได้ไปเรียนต่างประเทศได้ไปเห็นนู่นเห็นนี่แล้วคือเราก็คิดว่าแบบเออแบบถ้าเวลาเราอยู่คอนโดเราอยากได้อะไรเราก็
ครับ
list มาอะไรก็คิดว่าแบบ อย่างน้อยมันก็ต้องมีคนที่อยากได้และชอบสไตล์เหมือนเราอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่าอะไรที่แบบ เราให้ได้เต็มที่คือแน่นอนคือตัวทำธุรกิจเราหวังกำไรอยู่แล้วแต่คือแบบว่าทุกโปรเจกต์คืออะไรถ้าใส่ให้ลูกค้าได้เยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าเขาจะได้ใจเราซึ่งทุกวันนี้มันก็พิสูจมาพอสมควรเพราะลูกค้าที่ซื้อกันมาตั้งแต่ตึกแรกๆบางทีก็คือตามมาซื้อทุกตึกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ถือว่าตระกูลณรงค์เดชครับเป็นครอบครัวที่มีการสืบทอดการทำงานอย่างมีระบบ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวเนี้ยรักกันแล้วก็ทำงานอย่างมีระบบแบบนี้ครับ
คือก็กลับไปที่เดิมอีกก็คงต้องให้เครดิตคุณแม่เช่นกันเพราะว่าคือที่บ้านนี่จะเลี้ยงแบบ
ครับ
เลี้ยงเหมือนเป็นเพื่อนกันนะฮะคือแบบว่าแบบลูกสามารถคุยกับพ่อแม่ได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กๆเวลาแบบคุณพ่อแม่ก็จะทำงานเยอะเราก็แบบเวลาไม่มีเวลาคือวิธีเลี้ยงลูกก็คือเวลาไปพ่อแม่ไปประชุมก็คือเอาลูกไปนั่งเล่นอยู่หน้าห้องประชุมอะไรเงี้ยแล้วคือแบบว่าแบบว่าไปต่างประเทศถ้าพ่อแม่ต้องไปทำก็คือเอาลูกไปด้วยอะไรเงี้ยคือระหว่างประชุมพวกพวกพี่ก็จะนั่งเล่นอยู่หน้าห้องเย็นก็ไป
ครับ ครับ ก็คือจะสนิทกันหมด
ใช่ก็คือเหมือนมันก็เลยเหมือนแบบเรียนรู้ธุรกิจแบบซึมซับมันเหมือนเราเห็นมาตั้งแต่เด็กว่าแบบเออแบบเออพ่อแม่ทำงานอย่างนี้มันก็เลยเหมือนซึมซับมากันอะไรเงี้ยแล้วก็อันนึงคืออย่างที่ที่น้องๆที่สนิทกันเพราะว่าแบบ ก็เหมือนถูกปลูกฝังมาแหละว่าแบบในโลกนี้มันไม่มีใครรักเราจริงจริงใจถ้าเราจริงเท่าพี่น้องเพราะนั้นคือแบบว่าถ้าทำอะไรกับพี่น้องก็แบบเหมือนทำด้วยเปิดใจสบายใจมันก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยพอ
ครับ อย่างพี่กรณ์นี่เป็นลูกคนเล็ก
คนเล็กใช่ครับมีคนโตพี่คนโตโตกว่าแปดปีคนที่สองโตกว่าห้าปีซึ่งตอนเด็กๆ relationship ก็ไม่ได้ดีอย่างเงี้ยตอนเด็กเนื่องจากห่างกันเยอะก็แบบทะเลาะกันตีกันถูกแกล้งอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอมันพอโตแล้วมันก็เลยแบบเออมาสนิทกันเลย
รู้สึกว่าตัวเองแบบ spoil ไหมครับเป็นลูกคนเล็ก
นิดนึง <laughs> จริงๆจริงๆโดยมากๆโดยจากคุณพ่อเพราะว่าคือตอนเกิดเนี่ยมีแบบมีปัญหานิดนึงคือแบบว่าตอนแม่ท้องได้จนสี่เดือนเนี่ยคุณหมอที่ดูเคสบอกว่าไม่ได้ท้อง
<laughs> ยอมรับยอมรับ ครับ ครับ อ้าว
บอกว่าแบบเออเป็นแบบกึ่งแบบคิดไปเองอยากมีลูกแบบว่าเป็นโรคจิตคิดไปเองก็คือฉีดยาแก้เครียดเนี่ยเข้าเส้นทุกวัน
จริงเหรอ แต่ท้องใหญ่ขึ้น
ก็ท้องท้องใหญ่คือพอมาเจอตอนสี่เดือนว่าแบบว่าว่าท้องเลยหมอก็บอกว่าเออเนี่ยต้องเอาเด็กออกเพราะว่าแบบยาที่ฉีดเข้าไปทุกวันเนี่ยเด็กจะไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีลูกตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งคุณพ่อก็ก็เซ็นแบบว่าโอเคยินยอมให้ยินยอมให้เอาออกอะไรเงี้ยพ่อก็เลยเหมือนพูดว่าเออแบบพอพอเกิดมาแล้วเนี่ยเออจะเอาอะไรจะตามใจหมดเพราะเหมือนเหมือนสั่งฆ่าไปแล้วไงรู้สึกผิดอันนี้ก็คืออาจจะชดเชยแบบลูกจะเอาอะไรให้หมดอะไรเงี้ยซึ่งก็ที่ออกมายังปกติอยู่
อ้าว จริงเหรอครับ แล้วทำไมถึงตัดสินใจไม่ได้เอาออกอะครับเพราะว่า
คุณแม่บอกว่าไม่สนนะออกมาถึงจะพิการไม่มีแขนไม่มีขาก็ลูกฉันจะก็จะเลี้ยงเองอะไรเงี้ย
แต่ว่าถือว่าเป็นเคสพิเศษมากที่ออกมาสมบูรณ์
ใช่แล้วคือออกมาคือที่ไม่เป็นไรเพราะว่ารกใหญ่มากคือคลอดมาแล้วอีกสามชั่วโมงก็รกรกหนามากยาก็เลยเข้าไปได้น้อยอะไรเงี้ยเพราะยังแซวเออแบบดีนะออกมาปกติหมดปีปกติอย่างเดียวคือพูดมาก
ก่อนที่ท่านจะเสียครับมีได้ฝากฝังอะไรไว้กับพี่กรณ์บ้างไหมครับ
ครับ คือจริงๆที่บ้านเราแบบคุยคุยกันทุกเรื่องตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือตั้งแต่คืออันนี้ต้องให้เครดิตคุณแม่เลยว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้บ้านเราสนิทกันมากเนี่ยเพราะคุณแม่เป็นแบบแม่ที่ดีจริงๆเพราะว่า
ครับ
อย่างที่เรียนอยู่เมืองนอกทั้งหมดหกปีไม่มีวันไหนที่คุณแม่ไม่โทรมาคือคุยด้วยคุยกันทุกวันแล้วคือแล้วเป็นอย่างนี้กับพี่ๆก็ทำอย่างนี้ทุกวันอะไรเงี้ย
ทุกวันตอนอยู่เมืองนอกนี่คุยกับคุณแม่ทุกวัน
ใช่คุยทุกวันเรื่องสมัยนั้นโทรค่าโทรศัพท์ยังไม่ถูกขนาดนี้ด้วยสมัยนั้นคือเปลืองมาก
จริงเหรอ
แล้วก็คุยคุณแม่คือจะคุยกับลูกทุกคนทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าฝากอะไรไหมก็คือทุกอย่างที่อยากจะพูดก็คือได้บอกไปหมดคือแบบ
ครับ
In a way มันก็ดีมันก็สบายใจคือแบบว่าทุกอย่างที่เราอยากบอกท่านทุกอย่างที่ท่านอยากบอกเราคือเราได้คุยกันหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ สบายใจครับใช่
ครับ
คือก็ถ้าคุณแม่ห่วงจริงที่ฝากไว้ก็ฝากเรื่องหลานๆ ไปให้ดูแลหลานๆทั้งสี่คนอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างพี่กรณ์ครับมี moment ไหนที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำให้รู้สึกถอยหรือว่า ท้อถอย
ทุกงานมันก็มีช่วงท้อหมดแต่ก็เชื่อว่าแบบ ก็คิดกับตัวเองเสมอว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆสุดท้ายถ้ามันประสบความสำเร็จเราคงไม่ภูมิใจคือปัญหามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ยคือถ้าทุกอย่างมันเหมือนนอนแล้วมันลอยมาจากฟ้าเออเราก็คงแบบไม่มีความตื่นเต้นในชีวิตเลยก็มองเป็นเรื่องดีคือแน่นอนแล้วทุกปัญหาที่ผ่านมามันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นพอพอเราเจอปัญหาเดิมๆเราก็รู้แล้วเออเราต้องแก้ยังไงได้ทุกอย่างมันมีทางออกหมดแล้วก็สำคัญที่สุดคือสติจะแตกครับช่วงแรกๆก็สติแตกนะเวลามีปัญหาบอกเฮ้ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
ครับ เวลาท้อแล้วหันไปพึ่งพึ่งอะไรครับพี่กรณ์พี่กรณ์
คือจริงๆถ้าสมัยก่อนท้อนี่จะคุยกับคุณแม่เป็นหลักเลย
ครับ
คือแบบคุยทุกเรื่องสมัยถึงทุกวันนี้คุณแม่ไม่อยู่ก็คุยคุยกับลูกคุยผ่านรูป
ครับ
<laughs> ใช่
ภาพที่ออกไปตามสื่อครับพี่กรณ์อาจจะเห็นพี่กรณ์เป็น
ครับ
หนุ่มมาดเนียบใจดีเป็นผู้ชายอบอุ่นเนี่ยเวลาอยู่กับลูกน้องเนี่ยเป็นอย่างนั้นไหมครับ
อืม อืม ก็จริงๆก็คือเป็นคน friendly
เป็นเป็นคนเนียบไหมเป็นคนแบบว่า
เป็น เนียบครับคือเนียบเนียบสุเนียบอบอุ่นนี่จริงแต่ว่าคนชอบบอกว่าสุภาพเนี่ยก็งงกันเพราะจริงๆคือแบบพอเพื่อนที่สนิททุกคนจับว่าเฮ้ยแบบ
ดุไหมครับ
you ไม่เห็นสุภาพเรียบร้อยคนชอบคิดว่าผมสุภาพแต่จริงๆผมก็ไม่ได้สุภาพขนาดนั้นใช่
ไม่เลย
แต่ถามว่าเวลาทำงานนี่คือก็ก็ friendly กับลูกน้องแต่เวลาก็ดุก็ดุมาก
ดุเลยครับ
คือคือลูกน้องจะรู้ว่าคือจะไม่ชอบอะไรที่แบบให้พูดหลายอย่างพูดหลายครั้งแบบว่าแบบว่าพูดครั้งเดียวคือแบบไม่ชอบพูดซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ
คือแบบทุกคนมันก็ต้องแบบเป็นเวลาทำงานด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันแบบไม่ใช่แบบว่าแบบ ต้องทุกอย่างตามสั่งบอกอย่างที่อยากให้ช่วยกันคิดอยากให้มี feedback กลับมาอย่างเงี้ยเวลาเวลาโหดก็โหดเหมือนกันครับ
ดูออกนะครับแบบ
เออ
เวลาคนเงียบๆเนี่ยเวลาดุมันจะโหด
ใช่ใช่
<laughs> ณตอนนี้ครับมีโปรเจกต์ไหนที่มุ่งมั่นเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ครับก็ตอนนี้เลยครับกำลังอินก็ตอนนี้ที่กำลังรับสมัครอยู่คือการประกวด เค เทน Award ครั้งที่ยี่สิบสี่
ครับ
ซึ่งออดิชั่นที่สุดท้ายนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้แล้ว
ใช่ทั้งวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่เอสพลานาดรัชดานะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆใครที่ปีนี้พิเศษเพราะว่าปีนี้เรา
ให้ทุกคน
แบ่งออกเป็นสองคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นสองทีมคือทีมเสียงดีกับทีมหน้าตาดีนั้นก็คือรับสมัครว่าใครอยากเป็นนักร้องก็มาสมัครได้ใครอยากเป็นดาราก็มาสมัครได้ครับ
และส่วนใหญ่ใครจะชนะครับเสียงดีหรือหน้าตา
คือคอนเซ็ปต์นี้เราทำมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วปีแรกเนี่ย หน้าตาดีชนะปีปีที่แล้วเสียงดีชนะเพราะปีนี้มันจะมันมากๆเหมือนเป็นรอบตัดเชือกแล้วแหละว่าตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วสุดท้ายว่าใครจะเข้าวินไปครับ
ครับ
อีกภาพที่ทำให้ใครๆต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้ก็คือ ภาพความเนี้ยบและความใส่ใจในทุกรายละเอียดเรื่องการแต่งตัว ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงรองเท้าในทุกๆคู่ที่สวมใส่ จนทำให้ผู้ชายคนนี้ถูกจับตามองจากใครๆในฐานะหนุ่มหล่อมาดเนี้ยบสุด perfect ของสังคมเซเลบริตี้ครับ
รู้สึกยังไงครับกับ
ครับ
นิยามคำว่าหนุ่มมาดเนียบสุด perfect ครับ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ก็ถ้าเขาชมก็ขอบคุณครับครับก็ ดีกับคนด่าดีกับคนด่า
คิดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นไหม <laughs>
<laughs> ก็ไม่คือจริงๆคือที่บ้านก็เป็นค่อนข้างแฟชั่น
อาจจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวเนี้ยบแบบว่า
ใช่ ใช่ที่บ้านจะเหมือนปลูกปลูกฝังมาอะไรเงี้ยคือเด็กๆแม่จะค่อนข้างแบบเหยียบนิดนึงอะไรเงี้ยครับบอกว่าห้ามใส่รองเท้าแตะออกจากบ้านห้ามอะไรก็คือเหมือนแบบมันก็ชินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จะแบบที่บ้านทุกคนก็จะเป็นหมดก็จะค่อนข้างเนียบนิดนึงในเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ มีอะไรที่ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจเลยไหมครับ
มีครับคือมีอยู่ช่วงตอนเรียนเมืองนอกตอนนั้นคือพยายามคือพยายามจะเซอร์คิดว่าแบบว่าให้ลุคนี้แบบให้เข้ากับเราอะไรเงี้ย
คืออะไรครับ
พยายามจะแต่งตัวเซอร์อะไรเงี้ย
แบบแบบไหนครับเจอ
แบบง่ายๆอะไรเงี้ยบอกว่าแบบว่าไม่แบบเสื้อยืดเกงยีนแบบว่าไม่ไม่ไม่สไตล์สูทหรืออะไรเงี้ย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง อ่าครับ
แล้วจนแบบเพื่อนเห็นทุกคนบอกใครบอกว่าแต่งแบบนี้แล้วดีขอร้องเถอะเลิกเถอะมันก็เออคงไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ย
<laughs> ก็เลยมาเป็นแนวแบบ
ใช่
เนียบเนียบสูทผูกไทดีกว่า
ใช่ใช่ครับก็คือถ้าเป็นสไตล์ถ้า ใส่ประจำถ้าเวลาอยู่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยประมาณสูทคือเป็นชอบพวกพวกสูทพวกแจ็คเก็ตที่มัน
ครับ
tailor หน่อยเข้าตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือจริงๆสิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วแบบทนไม่ได้ต้องซื้อทุกรอบคือแจ็คเก็ตหนัง เป็นโรคจิตกับแจ็คเก็ตหนังคือเห็นไม่ได้เลยคือบอกว่าเห็นแล้วต้องมีอาการแบบอยากได้
แต่เมืองไทยไม่ค่อยได้ใส่ต้องไปใส่เมืองนอกอย่างเดียว
ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ใส่เมืองนอกใช่
พูดถึงเรื่องถ่ายรูปมันแต่ว่าพี่กรณ์ถ่ายรูปบ้างไหมครับ
ครับ จริงๆชอบนะครับแต่ไม่เก่งแบบคิดนะคือถ่ายแบบง่อยๆถ่ายจาก iPhone อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบว่าคือชอบคือพวกหนังเวลาไปร้านหนังสือเนี่ยหนึ่งในหนังสือที่ชอบซื้อก็พวกหนังสือพวกแบบว่า
ครับ
portrait พวกไหนคือชอบดูชอบแบบงานพวกแสงเงาที่มันดู
อืม
art art หน่อยอะไรเงี้ย
ชอบแนวไหนครับภาพ
จริงๆชอบเออถ้าถ้าเป็นกึ่งแฟชั่นหน่อยก็ชื่ออะไรนะ แอนนี่เลโบวิชอะไรประมาณนี้ที่มันดูแบบมีอะไรเงี้ยดูมี depth ดูมีอะไรเงี้ยครับคือชอบพวกรูปพวก
ครับ
portrait พวกอะไรเงี้ยครับ แต่ถ่ายไม่เป็นหรอกครับ
แล้วรูปของตัวเองอะครับชอบชอบรูปสไตล์ไหนครับ
รูปของตัวเองก็ชอบแบบเออ เวลาถ้าเป็นรูปแบบอย่าง portrait ชอบอารมณ์พวกงานแสงแสงแบบว่าแบบมีเงา มีแสงแบบ
มีแสงเงาครับ
แบบสมมติแบบหน้าก็แบบมืดไปครึ่งอะไรเงี้ยเออให้มันดูแบบ
อ่า
art art หน่อยอะไรเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันแต่ว่า
ครับ
เราเราคิดเคยถ่ายรูปพี่กรณ์มาก็ประมาณสองสามครั้งนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่แต่ดีทุกรอบนะที่ถ่ายมาแล้วบอกว่าสวยทุกรอบต้องเอาไปขยายและใส่กรอบแปะไว้ฝาบ้าน
โอ้ ขอบคุณนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั่งแบบเป็น businessman อะไรเงี้ยนะวันนี้เราก็อาจจะมีลุคประมาณนั้นแล้วก็อาจจะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มีที่มันธรรมชาติขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ได้ได้
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปตามติดการทำงานของคุณคิด กับการค้นหา inspiration จากคุณกรณ์ในการวางคอนเซปต์เพื่อถ่ายทอดตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you คุณคือใคร
ผนังตรงนี้ดูสวยดีนะครับ ดูเป็น texture แล้วก็ดูชอบไฟที่มันเป็นช่องๆครับ บวกกับเก้าอี้หนังสีน้ำตาลเนี่ยน่าจะสื่อความลุคเป็นผู้ชายดูเป็น gentleman's club ดูดูดีครับ ดูน่าจะเข้ากับพี่กรณ์ได้ดีครับ
Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิด ช่วงหน้าครับ